สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนเทพลีลานะครับวันนี้ผมจะมากดตู้น้ำนะครับ
กดรีวิวตู้หยอดเหรียญอัตโนมัตินะครับ
ครับ
โอ้ นี่นะครับเกตตี้ครับ TCP
TCP ส่งต่อพลังชัยชนะครับ
ตู้หยอดเหรียญนะครับ TG Vending DB 228นะครับตู้นี้มีขายอะไรบ้างครับ
มีพี่ขุกินองุ่นเคียวโฮนะครับ
ต่อไปครับ
มี โออิชินะครับ
โออิชิชาคู
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันครับชาคู
ชาคู
ลิคุอะไรครับ
ลิคุ
กิน
กินสตรอเบอรี่อากะนะครับ
ต่อไปครับ
โอ
โออิชิ
อิชิกินที
ชาเขียวองุ่นเคียวโกะนะครับ แล้วก็กาโตะนะครับข้างล่างครับแถวล่างครับ
อันนี้ มีช็อกโกแลตคลาสสิกนะครับโฟโมสนะครับ
โฟโมสต่อไป แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลชบา
ครับ
ชบา เฉาก๊วย
ชบา เฉาก๊วย
ชบา มะพร้าว
ชบา มะพร้าว
แล้วก็อะไรครับ
มี
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
สปอนเซอร์ต่อไปครับ
สปอนเซอร์
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยมี coconut มีแอปเปิล มีน้ำส้มกรีนเมทน้ำส้ม 25% แล้วก็
เกตตี้อยากได้อะไรครับ
ผมเล็งไว้มี3อย่างนะครับนี่ นี่นะครับอันดับแรกเอานี่ก่อนนะครับ
ครับ ใส่เหรียญยังไงครับ ใช้เหรียญอะไรบ้างครับ
ใช้เหรียญ1 บาท2 บาท5 บาท10 บาทหรือว่าธนบัตร20 บาทก็ได้นะครับ
หยอดตรงนี้นะครับ
ผม15 บาทนะครับเล็งไว้นะครับตอนนี้ครับ1 บาท2 บาท3 บาท4 บาท แล้วก็10นะครับเหรียญ10 14 บาทนะครับ แล้วก็
ได้14 แล้วนะครับ
ต่อไป15นะครับ
ทีนี้
นี่นะครับผมเล็งตัวนี้นะครับ
เกตตี้อยากได้อะไรนะครับ
นี่นะครับ กดแล้วนะครับ
น้ำส้มนะครับ
3 2 1กึ๊บ อู้มาแล้วนะครับ
โอ้ได้แล้วนะครับ
โอ้
จำหน่าย24 ชั่วโมงเลยนะครับ
นี่นะครับ
เย็นไหมครับ
เย็นมากเลยนะครับ
เย็นมากเลยนะครับ
นี่ครับ
เป็นไงครับเย็นไหมครับ
เย็นมากเลยครับผมจะกลับไปกินนะครับ
ถ้างั้นบอกลาผู้ชมก่อนนะครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วครับตู้หยอดเหรียญนะครับ ตู้หยอดเหรียญในโรงเรียนเทพลีลานะครับ อ้าวจักรยานใครครับ ปั่นกลับบ้านได้เลยนะครับ
ผมไปแล้วนะครับ เอาน้ำส้มมาหน่อยครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ